สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากฝั่งอเมริกานะคะ วันนี้ทุกคน ออนก็จะมาทำอาหารเช้าให้ลูกเหมือนเดิมนะคะ อาหารเช้าของน้องก็จะมีไข่ดาวหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็จะเป็น sausage นะคะ sausage 2ชิ้นนะคะ แล้วก็ขนมปังปิ้งนะคะ1แผ่นนะคะ ก็ พอดีว่า2วันที่แล้วนะคะ ออนทำคลิปอาหารเช้าให้ ลูกสาวนะคะ ก็จะเป็นเมนูเหมือนกันอาหารเช้านะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เราก็จะทานเป็นไข่ดาวนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็จะเป็นพวกเบคอนนะคะ แต่วันนั้นออนทำไข่ดาวหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ sausage 2ชิ้นนะคะ แล้วก็ มีขนมปังปิ้งให้ลูกสาวด้วยนะคะ แล้วมี คอมเมนต์หวังดีนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ว่า อาหารที่เราทำเป็นอาหาร junk นะคะ เป็น junk food นะคะ เป็นอาหารขยะนะคะ ก็คือว่า ทำไมเราไม่ทำอาหารไทยที่ลดความหวานหน่อยหนึ่ง ลดความมันหน่อยหนึ่งทานเพื่อสุขภาพนะคะทำไมแบบว่าทานอาหาร junk food แล้วก็ นี่แหละคนฝรั่งเป็นโรคอ้วนเยอะนู่นนี่นั่นอะไรนะคะ เดี๋ยวออนจะโชว์คอมเมนต์ให้ดูข้างบนนะคะว่าเขาคอมเมนต์ยังไงบ้างนะคะ แต่ ก็ออนก็พยายาม นึกนะคะ ก็พยายามมาดู คลิปที่ออนทำลงไปนะคะว่าอาหารที่ออนทำน่ะ มัน junk ตรงไหนนะคะ มันเป็นขยะตรงไหนนะคะ ก็คือคนทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศ เอเชีย ยุโรปนะคะ ฝรั่งหรือคนไทยคนเอเชียก็กินกัน กินอาหารแบบนี้กันทั่วประเทศนะคะ มันก็คือ คำว่า junk food เนี่ย คือ เราต้องไปศึกษา ดูก่อนใช่ไหมคะว่า junk food นี่คืออะไรนะคะ แต่ก็ อันนี้คือ sausage นะคะ sausage นะคะ ออนก็เอาไปเหมือน ปิ้งจี่ในกระทะแล้วก็น้ำมันนิดหน่อยนะคะทุกคนแบบนี้เลยนะคะ ไข่ดาวออนก็จะอย่างเงี้ยก็น้ำมันก็แค่เคลือบติดกระทะนะคะทุกคน คำว่าอาหารจังฟู้ดก็จะเป็นพวกอาหารที่ ทอดน้ำมันเยอะๆอะไรพวกเนี้ยพวกชุบแป้งทอดอะไรพวกนี้เยอะๆนะคะใช่ไหมแต่อาหารตรงเนี้ย ถ้ากลับมองไปออนคิดว่ามันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพล้วนๆนะคะก็คือ คนร่างกายทุกคนอ่ะมันต้องการไข่อยู่แล้วใช่ไหมคะทานไข่วันละ1ฟองดีต่อสุขภาพใช่ไหม ลูกเราเพิ่งจะอายุแค่10-11 ขวบเนาะ มันก็ต้อง เพิ่ม อาหารให้ลูกอาหารครบ5หมู่ใช่ไหมคะทุกคนตอนเช้า ออนก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามาคอมเมนต์อาหารเราว่าอาหารเรามันเป็นอาหารจังฟู้ดฝรั่งที่ ป่วยเยอะเป็นโรคอ้วนเยอะก็เพราะว่าทานอาหารแบบเนี้ยเนี่ยอาหารแบบนี้เหรอคะทุกคนเนี่ยอาหารอย่างเงี้ย มันจังตรงไหนมันขยะตรงไหนคะทุกคน ช่วยเอาปากกามาวงทีเนี่ย ไข่ดาว1ฟองไส้กรอก2อัน มาบอกว่าอาหารค่อยเป็นจังฟูด มันจังฟูดมองไหนเอาปากกามาวงลงสิเอาปากกามาวงลงว่าอีเนี่ยไข่ดาวเนี่ย ฝรั่งว่าเรา ตามแต่ฝรั่งกินเพิ่นว่า ไปหลอกเลียนแบบเขากินว่าซั่นเพิ่นว่าอันนั้น เราไม่ได้ไปตามแบบใครกินเนาะไข่ดาวนี่ก็เกิดมาจากท้องแม่แม่ก็ทำไข่ให้กินอยู่แล้วใช่ไหม จะมาบอกว่าอาหารค่อยเป็นจังฟูดได้จังได ประเทศสู้ประเทศสู้เอเชียบ่ว่าแต่คนเอเชียบ่ว่าแต่คนยุโรปคนฝรั่งเขาก็กินจังซี่หมดละค่ะเนี่ยกินจังซี่หมดไข่ดาวเนี่ย ปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมาอะไรกับ <coughs> คอมเมนต์อะไรพวกนี้นะคะเป็นคนที่ ปล่อยเลยตามเลยไปนะคะจะไม่ค่อยมีมาคอมเมนต์หรอกแต่ว่า จะมาบอกว่าเรามากินตามฝรั่งหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่เพราะว่า อาหารเราก็กินอย่างนี้อยู่แล้วเนาะไม่ได้ไปตามฝรั่งไม่ได้ไปตามผู้ใดเขาก็กินมาแบบนี้อยู่แล้ว คือว่าเมืองไทยอ่ะ ข้าว ผัดกะเพราไข่ดาวผัดกะเพราไข่ดาว1ฟองเนี่ยอ่ะไข่ดาว1ฟองเอาปะ ถูกไหมคะ ปกติจะเป็นคนใจเย็นมากนะคะทุกคนแต่ว่าบางทีก่อนที่คุณจะมาคอมเมนต์น่ะ คุณก็ดูให้ดีซะก่อนนะว่าอาหารเขาเป็นอาหารแบบไหน ไม่ใช่อยู่ๆแล้วคุณจะมาสักแต่มาจิ้ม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 พิมพ์คอมเมนต์นะคะ มันไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ถ้างั้นคุณก็ไปพิมพ์คอมเมนต์ด่าคนทั่วประเทศสิคะอย่างนี้ ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องมาดูวิดีโอของฉัน ไม่ต้องมาดูนะคะ ถ้าคุณไม่ชอบ เราก็ทำของเราลงไปเราไม่ได้มาแบบว่า อะไรกับคุณเนาะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์เลื่อนผ่านเราไปเลย ไม่ต้องมาดู ไม่ต้องมาดูYouTube ช่อง Channel ของเราเลยนะคะ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องมาดูนะคะ เก็บความหวังดี เก็บคอมเมนต์ของคุณไว้นะคะ เพราะว่า เอาความรู้ดีๆไว้ใส่กับตัวคุณนะคะ ประสบการณ์ของคุณไว้กับตัวคุณไม่ต้องเอามาเผยแพร่นะคะ เพราะว่าดิฉันรู้ค่ะ เพราะว่าดิฉันรู้ว่าอาหารแบบไหนควรทานหรือไม่ควรทานนะคะ ขอบคุณในความหวังดี แต่เอาความหวังดีของคุณเก็บไว้ใช้กับคุณดีกว่านะคะ วันนี้ออนก็ <coughs> อาหารเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังปิ้งให้ลูกสาวนะคะ ทุกคน ให้ลูก ก็ถ้าคุณมีอาหารอะไรแบบว่าเมนูอะไรดีๆ แนะนำที่บอกว่ามัน ไม่จังฟู้ดอ่ะเอามาแนะนำค่ะว่าแบบไหนนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราไม่ชอบกินของหวาน ไม่ชอบกินกะทินะคะ อันนี้ขนมปังนะคะ ขนมปังหนึ่งแผ่นออนก็ขนมปังปิ้งในเตาปิ้งนะคะ ทุกคน อย่างเงี้ย แบบเนี้ย คือลูกเราทานแบบเนี้ย เราก็ทำแบบนี้ เราก็ไม่ได้ไปตามฝรั่งว่าเอ้ยฉันต้องกินอาหารให้มันเหมือนฝรั่ง มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ จริงๆวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่สดใสนะคะ เพราะว่าวันศุกร์นี้ก็คือวัน ทำงานวันสุดท้ายใช่ไหม แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่ากลับต้องมาแบบว่า อารมณ์หงุดหงิดนะคะ อารมณ์หงุดหงิดกับคอมเมนต์ข้างบนนี้นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เรื่องอาหารว่าอาหารเรามันเป็น junk food นะคะ เดี๋ยวออนจะติดคอมเมนต์ให้ดูข้างบนนะคะว่าอะไรนะคะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวออนรอขนมปังของลูกเสร็จเนี่ยไข่ก็อย่างดีเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เนี่ยเลี้ยงเองนะคะ เนี่ยไอ เพื่อนสามีเลี้ยงแล้วก็ให้อาหารซื้ออาหารอย่างดีมาให้ไก่เลยนะคะ เป็นออร์แกนิกอย่างดีเลยเนี่ย ไข่ไก่ข่อยเนี่ย ไข่ไก่เนี่ย โอ้ แพงด้วย มัน junk ตรงไหนเนี่ย มันขยะตรงไหนเนี่ย ไข่เนี่ย เออ งง อ่ะ เนี่ย ขนมปังเนี่ย อาหารเมนูเดียวกันเนี่ย มัน junk ตรงไหนเนี่ย ไข่ดาว ขนมปัง ไส้กรอกสองอันเนี่ย sausage สองชิ้นเนี่ย มัน junk ยังไง อ่ะ มันขยะตรงไหน อาหารเช้าเนี่ย ข่อยไปก๊อปปี้ฝรั่งจังได๋ ฝรั่งเขากินอาหารแบบนี้เขาถึงอ้วน เขาถึงเป็นโรค เพิ่นว่า มันเป็นหม่องใดคะ อาหารอย่างเงี้ย เขาก็กินมาจังซี้ จะสิให้เขาไปกินข้าวบ่ ฝรั่ง ข้าวกับแป้งเยอะ แม่นบ่ล่ะ ขนาดกินหมอยังควบคุมให้เจ้ากินมื้อละเท่าใดเท่าใด เพิ่นยังกำหนดจำนวนให้กินเลย พวกแป้งพวกเส้น น้ำตาลทั้งนั้นค่ะ เออ ไปศึกษาก่อน ก่อนจะมาให้ความรู้คนอื่นนะคะ โอเคนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ที่ Simple Life Thai Mom นะคะ Aon Simple Life Thai Mom นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะ ทุกยอดวิวยอดการชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณในความหวังดี ท่านผู้หวังดีที่เข้ามาคอมเมนต์เรื่องอาหารเช้าของออนนะคะ ว่าอาหารเช้าของออนเป็นอาหารขยะนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปที่โดนว่าเดี๋ยวออนจะเอาขึ้นให้ดูเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวกันนะคะ เพราะว่าจะต้องไปทำงานนะคะ เดี๋ยวไปส่งลูกที่โรงเรียน ออนก็จะแวะเข้าไปทำงานที่โรงเรียนเหมือนกันนะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ